สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พี่น้องที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับ อีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อกันหลายมื้อเนาะ มื้อนี้เพิ่งสิว่างครับ เพิ่งสิออกจากโรงพยาบาลมาประมาณช่วงบ่าย 2 นะครับเนาะ ออกมาแล้วก็จัดเคลียร์บ้านเนาะ เคลียร์ทำความสะอาดภายในบ้าน แล้วก็เคลียร์พื้นที่บริเวณหน้าบ้าน เห็นกองหญ้าเอาเหยาะแยะเนาะ <laughs> ตัดหญ้าครับพี่น้อง ตัดหญ้าตัดหยัง หลายคนเข้ามาคอมเมนต์ถามหา คือบ่เห็นพระเอกฮอดดี้เข้าซ้อม คือบ่เห็นเข้าบ้านพัก เข้าสำนักงานเนาะ เพิ่งสิแล้วเวียกพี่น้อง น้องพระพายก็เพิ่งสิมาบ้านมื้อนี้นะครับ เพิ่งสิออกจากโรงพยาบาลกับแม่เพิ่นเนาะ ฮอดดี้ก็เลยบ่มีเวลานะครับ นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นตั้งแต่มื้อวันที่ 1 เนาะ หลังจากเต้ยลาแล้วกลับมาบ้าน ก็เก็บของเก็บหยังบ่ทันแล้วซ้ำเนาะ ไปส่งน้องเพชรไปโรงเรียนมื้อแรกวันที่ 1 เลย ตอนแลงว่าสิไปกินเลี้ยงนำหมู่อยู่สำนักงาน ก็บ่ได้ไปเนาะ นั่นแหละครับ ตามนั้น ฮอดว่างยากก็ยากพร้อมๆ กันเนาะครับ ก็บ่เป็นหยังครับผม บ่เป็นหยัง ฤดูกาลหน้า <laughs> ค่อยว่ากันเนาะ คลิปที่ผ่านไปนะครับ เป็นคลิปขอบคุณทีมงานสาวน้อยเพชรแพงนะครับ ที่มอบรางวัลให้นะครับ คลิปนี้เนาะ ตามหัวข้อคลิปที่ฮอดเกริ่นไว้เนาะ สำหรับคนที่ได้ไปต่อ แล้วก็คนที่บ่ได้ไปต่อนะครับ แสดงความดีใจกับคนที่ยังมีงานเฮ็ดอยู่ <laughs> นะครับเนาะ สำหรับคนที่ได้ไปต่อ แล้วก็แสดงความเสียใจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับหมู่พวกเพื่อนฝูง หมู่ศิลปินน้องนุ่งเอื้อยอ้าย คนใดที่บ่ได้ไปต่อ ตอนนี้ฮอดบ่ทันได้ฮู้เบิดซุคนเลยครับว่าผู้ใดได้ไปต่อหรือบ่ได้ไปต่อแหน่ ก็ฮู้คร่าวๆ แค่บ่กี่คนเองนะครับเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับผม นี่ล่ะก็คือหลักการบริหารเนาะครับ ของเพิ่นก็สิเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ คัดกรองคัดจากหยัง อันนี้ฮอดดี้ทวีศักดิ์บ่แม่นทีมผู้บริหารเนาะครับ แต่ว่าก็เคารพในการตัดสินใจของทีมผู้บริหารเนาะครับ หนึ่ง เพิ่นบ่ได้คิดแค่คนเดียวนะครับ บ่ได้คิดแค่มื้อนี้ มื้อวาน มื้อก่อนเนาะ เพิ่นเบิ่งการเฮ็ดงานมาเรื่อยๆ ของศิลปินแต่ละคนเนาะครับ มื้อใดมื้อหนึ่งฮอดดี้ทวีศักดิ์เฮ็ดบ่ถูกตามกฎระเบียบ หรือว่าเฮ็ดบ่ถูกตาม เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เพดานที่เพิ่นวางไว้เนาะ เฮ็ดบ่ถึงอะ เว้าง่ายซะไปเฮ็ดงานบ่ถึง เราบ่รู้ดอกว่าเพิ่นประมาณใด ก็แค่คิดเอาเองเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิมีกฎระเบียบที่เพิ่นตั้งไว้อยู่หั้นล่ะครับพี่น้องครับ ในการมองว่าผู้ใดควรสิเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใด อิหยังจั่งใดจั่งซี้นะครับ เราก็เคารพการตัดสินใจของทีมผู้บริหารเพิ่นทุกอย่างนะครับ ว่าเพิ่นสิตัดสินใจแบบใดก็คือตามนั้นเนาะ ฮอดบ่ได้แบบว่ามีความคลางแคลงใจกับอิหยังต่างๆ บ่ได้มีเลยครับ แม่นว่าหนึ่งในนั้นเป็นฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์ก็ยอมรับนะครับผม ก็อาจสิทำไม่เท่าที่ควรเนาะครับเนาะ ถ้าเกิดพี่น้องที่ฟังอยู่ ที่เบิ่งฮอดอยู่เนาะ คนที่บ่ได้ไปต่อนะครับ ฮอดก็ให้กำลังใจนะครับ ไปขึ้นวงอื่น หรือว่าไปอยู่กับบ้านหลังต่อไปเนาะครับ ก็พยายามทำตัว แล้วก็พยายามเฮ็ดงานให้ตามระบบระเบียบให้ถึงที่สุดเนาะครับเนาะ ถึงที่สุดเราก็บ่รู้ดอกว่ามันส่ำใด หรือว่ามันต้องเฮ็ดส่ำใด อิหยังจั่งใด เราก็บ่รู้นะครับเนาะ เพราะว่าตาม มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเพิ่นเนาะครับ เพิ่นบ่ได้คิดคนเดียว เพิ่นคิดหลายคนเนาะครับ เพิ่นมองหลายคน มีอยู่หลายแบบ ก็เลยบ่รู้ บ่สามารถที่สิไปบอกได้ว่าสิประมาณใดเนาะครับ แค่เฮามาเว้านี่ก็คืออยากเป็นกำลังใจให้กับคนที่บ่ได้ไปต่อนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่ได้ไปต่อ แล้วก็รักษามาตรฐานเจ้าของ เนี่ย เคยเฮ็ดส่ำนี้ แสดงว่า เออ โอเคแล้วส่ำนี้ ก็เฮ็ด อย่าให้มันหลุดเก่า แล้วก็เฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่า แค่นั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีอิหยังหลายแล้วครับพี่น้องครับ เห็นว่าอยู่ในโซเชียลเนาะ หลายหลายหลายอีหลีนะครับผม กำลังโพสต์กันเลย เพราะว่าส่วนมากแล้วโดยรวมเนาะ ฮอดก็หมู่พวกเพื่อนฝูงก็เป็นหมู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์เดียวกันเนาะ ก็สิเห็นผู้ใดโพสต์อิหยังก็สิเห็นเนาะ เห็นผ่านๆ บ่ทันได้เบิ่งแบบเต็มๆดอกครับพี่น้อง เห็นผ่านๆ เพราะว่าเจ้าของคายากงาน ยากการยากงานอยู่ตอนเนี้ย ก็ตามนั้นล่ะครับพี่น้องครับ โอ้ หลานพอดี <laughs> หลานมาเมื่อกี้นี้ สิไปซื้อไข่เพิ่น ก็บ่มีอิหยังเนาะครับ สำหรับในความคิดของฮอดดี้ ทวีศักดิ์เนาะ ก็คิดว่ามันเป็นดุลพินิจของผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะครับ มันเป็น เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ หลักการมุมมองของเพิ่นที่เพิ่นคุยกันไว้แล้วเนาะครับเนาะ ว่าประมาณใด ประมาณใด แล้วก็ผมเข้าใจคำว่าการเฮ็ดธุรกิจแหม ผมมองเป็นธุรกิจเนาะ ผมมองอาจสิบ่คือหมู่ ผมมองเป็นธุรกิจ แล้วก็มองสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นโรงงานเนาะครับเนาะ มองเป็นโรงงาน แล้วก็พนักงานก็คือศิลปินทุกๆคนเนาะครับ ศิลปินแต่ละแผนก พนักงานแต่ละแผนกเนาะ มันก็สิมีบางแผนกที่มันต้องใช้คนหลาย บางแผนกต้องใช้คนน้อยเนาะครับ แต่ละแผนกก็สิเฮ็ดงานบ่คือกันเนาะ สำหรับผม ในความคิดของผมเด้ บ่ได้เกี่ยวกับอันนี้ จักสิแม่นบ่แม่นผมบ่รู้ แต่ว่าผมคิดจั่งซั้น ผมคิดว่ามันเป็นธุรกิจเนาะครับ การทำธุรกิจเนาะ มันก็ต้องเป็นจั่งซี้นะครับ บางสิ่งบางอย่างเพิ่นลงทุนแหม เพิ่นลงทุน ลงทุนก็เพื่อหวังผลกำไรเนาะครับ การที่สิแบกรับภาระอิหยังที่มันหลายๆ ส่วนเกินหลายๆ อีหลีนี่ก็คือ มันบ่จำเป็นเนาะครับเนาะ การทำธุรกิจก็ต้องหวังผลกำไรเนาะ เป็นเรื่องปกติเนาะ บางคนก็สิมองมุมต่าง อันนี้จักแม่นบ่แม่นเด้ ฮ๊อดดี้เว้าในมุมมองเจ้าของซื่อๆ พี่น้องอย่าไปด่วนสรุปว่ามันเป็นจั่งซี้ล่ะ บ่แม่นเด้ มันความคิดของผมซื่อๆ เพียงคนเดียวนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับแม่นหรือบ่แม่น ผมรู้ก็แค่ผ่านๆ หมายถึงว่าผู้ใดได้ไปต่อ <laughs> บ่ได้ไปต่อ ก็บ่ทันได้รู้จักเบิดซุคน แค่มาแชร์ความคิดเจ้าของซื่อๆ อย่าเอาไปดราม่านะครับพี่น้องครับ ผมคิดว่ามันสิเป็นลักษณะประมาณจั่งซี้ล่ะครับ ก็คือทุกมื้อนี้มันเป็นธุรกิจหมอลำเนาะ มันบ่แม่นทุกมื้อดอก เป็นแต่โดนแล้วล่ะเนาะ เป็นธุรกิจหมอลำ แล้วซุมื้อนี้ก็สิเป็นแบบลักษณะจั่งซั้น ในบางตำแหน่งในบางหยังมันแบกรับภาระโพดจนบ่เกิดผลกำไรของบริษัทจั่งซี้นะครับ เพิ่นก็จำเป็นต้องลดภาระของการจ้างงานลงในบางส่วนจั่งซี้นะครับผม หลักการมองก็มองจั่งใดก็คือ อันนี้ผมบ่รู้ <laughs> ผมบ่รู้ ถ้าเป็นบริษัทก็สิผู้ใดขาดลามาสายอิหยังจั่งซี้นะครับ ถ้าแม่นบริษัทใหญ่ๆ เนาะ ผู้ใดที่แบบว่าเฮ็ดงานแล้ว เขามองแล้วว่าบ่ค่อยมีรับผิดชอบอิหยังจั่งซี้ ถ้าเป็นบริษัทนะ แต่ว่าถ้าเป็นวงหมอลำนี่ อันนี้ผมบ่รู้อีหลี ผมก็เลยมองบ่ออกว่ามันสิเป็นเพิ่นวัดจากอิหยัง หลักเกณฑ์อิหยังจั่งใดจั่งซี้ อันนี้เราบ่รู้จักเนาะครับเนาะ แต่ว่าตามที่จริงแล้ว จากใจเนาะ จากใจของฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์เลย พี่น้องอย่าถามหาเหตุผลเนาะครับเนาะ ใครที่เป็น FC ศิลปิน ทั้งไปต่อทั้งไม่ได้ไปต่อ อย่าถามหาเหตุผล เพราะว่าเขาอยู่ในสายอาชีพนี้ บ่ว่าสิเป็นด้วยเหตุผลอิหยัง เขาก็อาจจะต้องไปขึ้นวงอื่นเนาะครับเนาะ มันไม่เป็นผลดีต่อศิลปินที่เขาลงไปเนาะครับ ที่เขาบ่ได้ไปต่อ ถ้าเกิดเหตุผลมันดีหรือไม่ดี อันนี้เราไม่รู้ เราอย่าไปคิด อย่าไปถามหาเหตุผล คนที่เป็น FC ศิลปินก็ด้วยนะครับผม เราบ่รู้เลยว่าอิหยังจั่งใด เพิ่นคิดอิหยังจั่งใด เพิ่นมีแพทเทิร์นแบบใด เราบ่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วจั่งใดเขาเจ้าก็ไปขึ้นวงอื่นเนาะ ก็ให้เขาเจ้าไปขึ้นวงอื่นไปปรับตัว หรือว่าถ้ามันผิดพลาดอิหยังก็ให้เขาเจ้าไปปรับตัวข้างหน้า บ่อยากให้ไปถามหาเหตุผลจากผู้บริหาร บ่อยากให้ไปถามหาเหตุผลจากศิลปิน หรือหาเหตุผลอิหยังต่างๆ เพราะว่าผมว่ามันบ่เป็นผลดี ถ้าเกิดเหตุผลนั้นน่ะ ถ้าพูดออกมาจริงๆ แล้ว มันไม่ดี มันก็เป็นผลเสียแก่เพื่อนๆศิลปินเขานะครับผม เขาอาจจะบกพร่องอยู่นี่ ไปหม้องอื่นเขาอาจจะรู้ข้อบกพร่องเจ้าของ ไปแก้ แล้วก็ไปดีอยู่หม้องอื่นก็ได้นะครับ ผมก็เลยว่าบ่อยากให้พี่น้องถามหาเหตุผล ได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ มันก็อยู่ไสก็เฮ็ดงานคือกัน หาเงินคือกันครับ นี่ผมเคยบอกน้องๆหลายๆคนเนาะครับเนาะว่าหมอลำทุกๆวงก็คล้ายๆกันนะครับผม หาเงินคือกันนั่นล่ะ หาเงินคือกัน ว่าแต่เราเฮ็ดตามระบบระเบียบอยู่ไปเมาะๆแมะๆส่ำนั้นล่ะ ก็บ่มีหยังนะครับ ก็บ่มีหยัง อันใดที่เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเราก็บ่ต้องไปเฮ็ด หรือว่าหลีกเลี่ยงให้ได้หลายที่สุดแค่นั้นเนาะ ส่ำนั้นล่ะ ในการเฮ็ดงานของผม <laughs> เนาะ หลักๆเลยก็คือพี่น้องอย่าไปถามหาเหตุผลเถาะครับ บ่ว่าเหตุผลสิเป็นจั่งใดก็ตามแต่เนาะ ทุกๆคนก็คือทุกคนมันมีเหตุผลของไผของมันน่ะแหม วงก็สิมีเหตุผลของวง คนที่เป็นศิลปินก็สิมีเหตุผลของศิลปิน ประมาณนี้นะครับผม ก็บ่อยากให้เอาไปคิด บ่อยากให้เอาไปคิดเนาะ การบ่ว่าสิเป็นลาออกเอง หรือว่าการที่วงให้พักเนาะ หรือว่าศิลปินที่ฉีกสัญญา ศิลปินโตนฮ้าน อิหยังต่างๆที่เขาเจ้าใช้คำเว้ากันเนี่ย มันมีมาตลอดเนาะ คู่กับวงการหมอลำเรามาตั้งแต่มีหมอลำพู้นล่ะ ผมว่าครับ มันเป็นเรื่องปกติของทุกๆปีเนาะ ทุกปี ทุกวงก็จะเปลี่ยนถ่ายศิลปินเป็นเรื่องปกติ บ่เปลี่ยนตั้งแต่หัวหน้าล่ะครับ <laughs> หัวหน้าเพิ่นบ่เปลี่ยน เพิ่นเปลี่ยนบ่ได้เพราะว่าเป็นวงของเพิ่นเนาะ สำหรับศิลปินก็สิมีบางคนก็อยู่หลายปีจนอยู่โตแล้ว จนบ่อยาก เขาเอิ้นว่าอยากเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยนงานเนาะ อยากเปลี่ยน อยากหาอิหยังใหม่ๆให้เจ้าของมีไฟที่จะอยากเฮ็ดงานต่อไปจั่งซี้นะครับผม เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติเนาะ เป็นเรื่องปกติ อาจสิปลดแบบนี้หลายๆวงก็มี แต่เพิ่นบ่ได้ออกสื่อเนาะ แต่เผอิญว่า <laughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเป็นหมอลำที่แบบว่าทำอยู่กับโซเชียลอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยสื่อค่อนข้างสิแบบแรงเนาะครับ แล้วก็ข่าวข้างนอกก็พยายามจับจ้องมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายนะครับ มันก็เลยอาจจะเป็นข่าวหลายกว่าวงอื่นที่เพิ่นเงียบๆจั่งซี้นะครับ เพิ่นบ่ค่อยโซเชียล เพิ่นบ่ค่อยแรง บ่ค่อยหลาย ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ฮอดอยากมาเว้าให้พี่น้องเข้าใจนำ สำหรับ FC ศิลปินผู้ใดที่บ่ได้ไปต่อก็บ่ต้องเสียใจดอกครับ เพราะว่าบ่ได้ไปต่ออยู่นี่ เพิ่นก็ไปต่ออยู่หน้าอยู่ดีนะครับผม ก็ไปต่ออยู่กับวงหมอลำมันหลายครับ วงหมอลำมันหลาย แล้วก็ศิลปินที่อยู่เนาะ ก็เฮ็ดดีต่อไปนั่นล่ะครับ แสดงว่าเฮ็ดดีแล้ว เฮ็ดดีแล้ว ผู้ใดเฮ็ดดีอยู่ในขั้น <laughs> พอส่ำใดส่ำหนึ่งสิหลุดแหน่สิขึ้นแหน่นี่ก็พยายามดีดอัพเจ้าของนะครับ ฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์ก็บ่ฮู้ดอกว่ามื้อใดสิขี้คร้าน สิเมื่อย สิแบบว่าแฮงมันเบิด พลังมันเบิด อันนี้บ่ทันได้ฮู้นะครับ ก็พยายามสู้ สู้ไปให้ถึงที่สุด ก็คิดว่าเจ้าของอยู่วงการมาหลายแล้ว เห็นอิหยังมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย การคนเข้าคนออกอิหยังซี้ก็หลาย คนโตนฮ้านบ่โตนฮ้านก็หลาย บ่แม่นแต่เพิ่น ฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์ก็เคยคือกันนะครับ เคยผ่านมาเบิด เรื่องพวกนี้ เข้าใจทางทีมผู้บริหาร เข้าใจหัวหน้าเพิ่น เจ้าของก็เป็นลูกน้อง <laughs> ก็เข้าใจบุคลากร เข้าใจหมอลำ เข้าใจลูกน้องเนาะ คือกันนะครับ เข้าใจทั้งสองฝ่ายนั่นล่ะ รู้จักหัวอกทั้งสองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะไปได้ก็ด้วยความร่วมมือของทุกๆคนนะครับ ผู้บริหารเพิ่นวางกฎวางระเบียบ พวกเราก็ร่วมมือเฮ็ดไปตามเพิ่นส่ำนั้นล่ะ เฮ็ดได้แค่นั้น เพิ่นก็ดีใจแล้วครับ ผู้บริหารเพิ่นบ่ได้หวังอิหยังมากมาย ลูกน้องเฮ็ดตามคำสั่งได้ก็ดีแล้ว บ่ว่าตั้งแต่หมอลำครับ บริษัทห้างร้านอิหยังต่างๆ ก็คือกันเนาะครับเนาะ เอ้า เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เป็นกำลังใจ FC พร้อม บ่ต้องเสียใจดอกครับพี่น้องครับ อยู่ไสก็หมอลำคือกัน หาเงินคือกันครับ ทุกคนไปหาเงินก็หวังเพื่อสิได้เงินมาจุนเจือครอบครัว คือฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์นะครับ เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ถูกหวย รวยเบอร์ สู่ผู้สู่คนครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันคอนเทนต์ต่อไป ฮ๊อดดี้ ทวีศักดิ์คิดไว้เรื่องเกี่ยวกับภาคีหมอลำเนี่ย ถ้าติดตามครับผม อย่าลืมผู้ใดบ่ทันกดติดตาม กดติดตามไว้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ